ผู้รับทานนั้นเรียกว่ายิ่งมีศีลดีมากเท่าไหร่ทานที่เราทำตามนั้นก็ยิ่งมีอานิสงส์มากเท่านั้นนั่นเองเหมือนอย่างในครั้งพุทธกาลในพรรษาที่เจ็ดหลังจากที่พระพุทธเจ้าของเราได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วในพรรษาที่เจ็ดเนี่ยพระองค์ก็ได้ขึ้นไปโปรดพระพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พระองค์ก็ได้ไปแสดงธรรมให้กับเทวดาเป็นหมื่นจักรวาลเนี่ยได้มาฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า เมื่อพระองค์แสดงธรรมนั้นก็มีการเปรียบเทียบให้ฟังถึงเรื่องของเทวดาสององค์ที่สร้างบุญมาต่างกันและได้อานิสงส์ต่างกันอย่างเทวดาองค์แรกเนี่ยชื่อ อินทกะเทพบุตร เป็นผู้เป็นเทวดาที่มีแสงสว่างมาก มีแสงสว่างมากผู้ที่มีศักดานุภาพมากมีมีนางฟ้ามีนางอัปสรที่เป็นบริวารเนี่ยมาก แล้วก็มีวิมานหลังใหญ่อินทกะเทพบุตรนี้อ่าเวลาพระพุทธเจ้ามาแสดงธรรมเนี่ยก็ได้นั่งใกล้พระพุทธเจ้าเพราะว่าเป็นผู้ที่มีบุญบารมีมาก เวลามีเทวดาผู้ใหญ่จากที่อื่นมามาเนี่ยเทวดาผู้นี้ไม่องค์นี้เนี่ยไม่ต้องไปอยู่ข้างหลังก็ได้อยู่ต่อหน้าพระพุทธเจ้าได้ฟังธรรมใกล้ๆพระพุทธเจ้าเนี่ยตลอดเวลาส่วนเทวดาอีกองค์หนึ่งเนี่ยเป็นเทวดาที่มีศักดานุภาพน้อยเป็นเทวดาที่มีแสงสว่างน้อยเรียกว่ามีนางอัปสรซึ่งเป็นบริวารน้อย วิมานก็หลังเล็กหลังแรกพอฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าได้นั่งใกล้พระพุทธเจ้าพอมีเทวดาผู้ใหญ่ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า เทวดาองค์นี้ก็ต้องถอยไปข้างหลังพอมีเทวดาผู้ใหญ่มาฟังธรรมมากๆก็ต้องเทวดาองค์นี้ก็ต้องถอยไปเรื่อยๆเรื่อยๆถอยไปถอยมา ซึ่งอยู่ห่างไกลจากพระพุทธเจ้าเนี่ยถึงสิบสองโยชน์ นะนั่นเองเพราะว่าเป็นผู้ที่มีศักดานุภาพน้อย อะไรที่ทำให้เทวดาสององค์นั้นมีความแตกต่างกัน อย่างองค์ที่มีศักดานุภาพน้อยเนี่ยก็คือโชคไม่ดี ไปเกิดในครั้ง ตอนเป็นมนุษย์นั้นไปเกิดใน ตอนที่ไปเกิดเป็นมนุษย์นั้นโชคไม่ดีไปเกิดในครั้งที่ไม่มีพระพุทธศาสนา คนโดยทั่วไปเนี่ยไม่มีศีล นั่นเองวันนี้ แต่แต่ชายผู้นี้เนี่ยตอนไปเกิดเป็นมนุษย์นั้นเป็นผู้ที่ชอบทำทาน อ่าก็ได้ตั้งโรงทานใหญ่ยาวเป็นโยชน์แล้วก็มีจิตใจชอบทำทานก็ได้ให้ทานกับบุคคลโดยทั่วไปซึ่งไม่มีศีลเพราะในยุคนั้นไม่มีพระพุทธศาสนาคนไม่ค่อยมีศีลธรรมไม่มีศีลก็ได้ทำทานให้กับคนโดยทั่วไปที่ไม่มีศีลอยู่เป็นระยะเวลาอันยาวนานถึงหมื่นปี เราอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะหมื่นปีเป็นไปได้ยังไง อ่าจริงๆแล้วคนเรานั้นในแต่ละยุคนั้นอายุไม่เท่ากันอ่า ในบางยุคนั้นคนมีอายุเป็นหมื่นเป็นแสนปีก็มีแต่ยุคของเราเนี่ย คนจะมีอายุประมาณสักร้อยปีเนี่ยก็เต็มที่แล้วนั่นเองอันนี้ ในยุคนั้นคนก็มีอายุเป็นหมื่นเป็นแสนปี ชายผู้นี้ก็ได้ไปอ่าเรียกว่าให้ทานกับบุคคลโดยทั่วไปที่ไม่มีศีล อยู่เป็นระยะเวลาอันยาวนานถึงหมื่นปีเวลาตายไปก็ได้มาเกิดเป็นเทวดาที่มีศักดานุภาพน้อย นั่นเองแต่คราวนี้เทวดาองค์ที่มีศักดานุภาพมากคืออินทกะเทพบุตรเนี่ย โชคดีได้ไปเกิดในครั้งที่มีพระพุทธศาสนาเกิดขึ้น คนยังมีศีลมีธรรมแล้วก็โชคดีได้ทำบุญตักบาตรกับพระอรหันต์ ด้วยข้าวเปล่าเพียงทัพพีเดียว ยังไม่มีกับข้าวเลย อานิสงส์ที่ได้ทำบุญด้วย ข้าวเปล่าเพียงแค่ทัพพีเดียวเนี่ยก็ได้มาเกิดเป็นเทวดาที่มีศักดานุภาพมาก มีมีวิมานหลังใหญ่มีนางอัปสรที่ที่มากนั่นเอง อย่างตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญคือถ้าหากว่าผู้ที่รับทานจากเราเนี่ยมีศีลดีเท่าไหร่แล้วเนี่ยอานิสงส์ก็ยิ่งมากเหมือนอย่างที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธพระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนเอาไว้ว่า ถ้าหากว่าเราให้ทานกับ สัตว์เดรัจฉานเนี่ย เราก็จะได้อานิสงส์หนึ่งร้อยหรือร้อยเท่าหรือว่าร้อยชาติมีความหมายเป็นสองใน ถ้าหากว่าเราได้ให้ทานกับคนโดยทั่วไปที่ไม่มีศีลแต่คนไม่มีศีลเนี่ย เราจะได้ บุญจากการทำทานครั้งนั้นเนี่ย เป็นพันเท่า แต่ถ้าหากว่าเราได้ให้ทานกับผู้ที่มีศีลห้าถึงแปด อานิสงส์ก็จะได้มากขึ้นไปเรื่อยๆเป็นหมื่นเท่าเป็นแสนเท่าแต่ถ้าหากว่าเราได้ให้ทานกับผู้ที่มีศีลห้าศีลแปดนะแล้ว ผู้ที่มีศีลห้าศีลแปดนั้นเป็นผู้ที่รู้จักนั่งสมาธิทำฌานเจริญวิปัสสนา รู้จักเอาเอาความไม่ดี ออกไปจากใจเอาความโลภความโกรธความหลงออกไปจากใจ เป็นผู้ที่ มีความเห็นตรงมีความเชื่อว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมเชื่อบุญเชื่อบาปเชื่อนรกมีสวรรค์มีนิพพานมี เราทำบุญกับผู้ที่มีศีลห้าศีลแปดแล้วก็มีความเห็นตรงมาเป็นผู้ที่พยายามเอากิเลสออกเราได้ให้ทานกับบุคคลเหล่านี้เราจะได้อานิสงส์สูงถึงแสนโกฏเท่า แต่ถ้าหากว่าเราได้มีโอกาสได้ ถวายทานกับพระภิกษุ ซึ่งเป็นสมมุติสงฆ์ เราก็จะได้อานิสงส์สูงถึง มากชนิดที่เรียกว่านับไม่ถ้วนนั่นเอง อันนี้คำว่าสมมุติสงฆ์ก็หมายถึงว่าผู้ที่มาบวชเป็นพระภิกษุแล้วเนี่ยรักษาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเนี่ยให้สมบูรณ์อันนี้ถึงจะเรียกว่าเป็นสมมุติสงฆ์ถ้าเราได้ถวายทานกับสมมุติสงฆ์นั้นก็จะมีอานิสงส์สูงที่นี่ที่เรียกว่านับไม่ถ้วนนั่นเองแต่ถ้าหากว่ามาบวชเป็นพระแล้วยังจับตังดูหนังฟังเพลง ฉันข้าวเย็นต่างๆขุดดินเองตัดต้นไม้เองตรงนี้ก็ถือว่าบวชเป็นพระแล้วยังรักษาศีลไม่สมบูรณ์ตรงนี้จะถือว่าเป็นสมมติสงฆ์ก็ไม่ได้การถวายทานกับ พระที่ไม่ใช่สมมติสงฆ์นั้นอานิสงส์ก็จะน้อยหรือบางครั้งอาอาจจะไม่ได้อานิสงส์อะไรเลยถ้าหากว่าท่านทำผิดศีลมากๆแล้วเราไปทำทานกับพระที่ไม่รักษาศีลนะชั่วหรือจะเรียกว่าพระทุศีลนั้นอานิสงส์ก็แทบจะไม่ได้อะไรเลยนั่นเอง แต่ถ้าหากว่าเราให้ได้ได้ให้ทานกับพระที่เป็นสมมุติสงฆ์ที่รักษาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนั้นให้สมบูรณ์ก็จะได้อานิสงส์สูงอันนี้ที่เรียกว่านับไม่ถ้วนแต่ถ้าหากว่าท่าน รู้จักทำฌานทำสมาธิทำฌานปฏิบัติธรรมวิปัสสนาอานิสงส์เราก็จะได้มากขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองกระทั่งว่าท่านได้มีคุณธรรมเป็นพระอริยเจ้าตั้งแต่โสดาบันขึ้นไป ได้โสดาบัน สกทาคามีอนาคามีจนถึงเป็นพระอรหันต์อานิสงส์ที่เรา ได้ถวายทานกับท่านนั้นก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆตามระดับของคุณธรรม การให้ทานกับพระอรหันต์ก็จะได้อานิสงส์สูงสุดสำหรับ ในเรื่องของผู้ที่มีคุณธรรมแต่ก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆ การให้ทานกับพระอรหันต์นั้นอานิสงส์ก็ยังไม่เท่ากับการ ถวายทานกับ พระอัครสาวก อย่างพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรเนี่ย ถ้าเราได้ให้ทานกับพระพระอัครสาวกนั้นจะได้อานิสงส์มากกว่าการถวายทานกับพระอรหันต์ธรรมดา แต่การถวายทานกับพระอัครสาวกนั้นอานิสงส์ก็ยังไม่เท่ากับการถวายทานกับ พระปัจเจกพระพุทธเจ้า คำว่าพระปัจเจกพระพุทธเจ้าก็หมายถึงว่าผู้ที่ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าได้เองโดยที่ไม่ต้องมีใครสอนแต่ว่าเมื่อตรัสรู้แล้วเนี่ยก็ รู้ได้เฉพาะตนเองไม่สามารถสอนใครได้กว้างขวางนั่นเอง ในกรณีการ ถวายทานกับ พระปัจเจกพุทธเจ้านั้นอานิสงส์ก็ยังไม่เท่ากับการถวายทานกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันนี้ก็จะได้อานิสงส์สูงสุดของการถวายทาน ซึ่งเป็นปุคลิสทานคือทานการถวายทานกับบุคคล แต่การถวายทานกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ก็ยังได้อานิสงส์ไม่เท่ากับการถวายสังฆทาน ซึ่ง มีทั้งภิกษุและก็ภิกษุณี แล้วก็มีพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นองค์ประธาน การถวายสังฆทาน ที่มีทั้งภิกษุภิกษุณีและมีพระพุทธเจ้าเป็นองค์ประธานนั้นจะเป็นการถวาย สังฆทานที่ได้อานิสงส์สูงสุดนั่นเองแต่ว่าในปัจจุบันนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นก็เสด็จดับขันธ์เข้าสู่พระปรินิพพานไปแล้วภิกษุณีก็ไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นทานที่สูงสุดในปัจจุบันก็คือการถวายสังฆทาน กับพระภิกษุฝ่ายชายนั่นเองซึ่งจะได้อานิสงส์สูงสุดสำหรับทานในปัจจุบันนี้ นี่คือในเรื่องของการถวายทานที่จะได้อานิสงส์มากหรือน้อยก็อยู่ที่องค์ประกอบหลักสามอย่างก็คือเรื่องของผู้ให้ทานเรื่องของจิตใจ ในการถวายทานแล้วก็เรื่องของผู้รับทานนั่นเอง เรา ว่าเราทำบุญแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีการกรวดน้ำให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วก็ถึงจะได้บุญจากเราถ้าหากว่าเราทำบุญไปแล้วเนี่ยเราไม่ได้กรวดน้ำให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ได้บุญจากเรานั่นเองเพราะฉะนั้นนี่การกรวดน้ำเนี่ยมาให้เรากรวดน้ำในช่วงที่พระขึ้นยะถาเวลาเรา ถวายทานให้กับพระภิกษุแล้วเนี่ยเวลาพระท่านขึ้นยะถาวาริวหาเนี่ยถ้าเรากรวดน้ำในช่วงนี้นะจะมีกำลังแรงส่งที่สูงถ้าเราไปกรวดน้ำในช่วงอื่นเนี่ยจะไม่มีกำลังแรงส่งนั่นเองบางครั้ง ที่อาจารย์ไปเห็นในงานศพเนี่ย มีพระพยถาแล้วเนี่ย พอยถาเสร็จเขาค่อยไปกรวดน้ำทีหลังก็มี พอยถาเสร็จแล้วค่อยไปอิมินาตรงนี้มันไม่มีแรงส่ง อ่าที่สำคัญจะมีแรงส่งด้วยต้องกรวดน้ำในช่วงที่พระขึ้นยถาวารีวาหานั่นเองแล้วเราถึงจะมีกำลังแรงส่งที่สูง อ่าคราวนี้การกรวดน้ำเนี่ยเวลาพระขึ้นยถาเนี่ยเราก็ตั้งจิตอธิษฐานในการกรวดน้ำอ่าถ้าเราว่าภาษาบาลีได้เราก็ว่าอิมินาปุญญกัมเมนะก็ได้ ใช้บทอิมินาก็ได้หรือว่ายังกินก็ได้ หรือจะถ้าเกิดเราจะให้กับญาติเราก็ให้ให้บทอิทังเมก็ได้หรือถ้าว่าไม่ได้เราก็ว่า แต่ว่าภาษาบาลีไม่ได้เนี่ยเราก็เป็นภาษาไทย ก็ได้ว่าด้วยอานุภาพแห่งคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณครูบาอาจารย์ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าสร้างนี้ให้กับใครแล้วก็ว่าไปแต่นึกหน้านึกชื่อ นึกถึงผู้นั้นก็ได้บางทีไม่รู้จักหน้านึกรู้จักชื่อเราก็นึกถึงบุคคลผู้นั้นก็ได้ครับแล้วเราก็นึกให้เกิดปิติขนลุกขนพองเนี่ยบุญนั้นจะมีกำลังแรงส่งที่สูงนั่นเองและการกรวดน้ำนั้นไม่จำเป็นต้องใช้น้ำ การใช้น้ำนั้นเป็นเพียงแค่อุบายให้จิตเราตั้งมั่นที่สำคัญคือเรามีความตั้งใจ เรามีสมาธิและถ้าหากว่าเรามีปิติ ขนลุกขนพองเนี่ยบุญนั้นจะไปได้ไกลมากนั่นเองเพราะนั้นที่สำคัญก็คือ การทำบุญกรวดน้ำที่จะได้บุญหรือเปล่านั้นเราจะต้องมีการกรวดน้ำให้เขาไปด้วย โอ้และที่สำคัญผู้ที่ยะถาพระภิกษุที่ยะถาเนี่ยถ้าเป็นพระที่มีศีลดีการยะถานั้นก็จะช่วยเป็นกำลังแรงส่ง ส่งบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วแต่ถ้าหากว่าพระ นั้นไม่มีศีลท่านยะถาไปเนี่ยไม่มีกำลังแรงส่ง นั่นเองตัวนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าเคยมีเหมือนกัน อย่างของหลวงพ่อของเรา พ่อตัวของเราก็เคยมีลูกศิษย์มา อ่าลูกศิษย์เนี่ยญาติพี่น้องเสียชีวิตไปแล้วโยมเตี่ย เสียชีวิตไปแล้วที่ทับสแกนั่นแหละ ก็ ทำบุญถวายสังฆทาน เจ็ดวัน นิมนต์พระที่ ศีลไม่ค่อยดีมาก็ถวายสังฆทานเจ็ดวันทำบุญอุทิศบุญไปให้ ผลปรากฏว่าญาติเขามามาเข้าฝันว่าไม่ได้ไปเกิดไม่ได้บุญอะไร ก็เลยแบบมาบอกหลวงพ่อหลวงพ่อก็ แล้วก็ก็เลยนิมนต์พระอ่าที่วัดถ้ำสมัยก่อนวัดถ้ำสันเมืองก็พระก็ ดีนะนั่นเองก็พอ นิมนต์ไปถวายสังฆทานเพียงแค่ครั้งเดียวกรวดน้ำไปให้แล้วก็ได้บุญไปเกิด อันนี้บางทีอ่าบางทีก็มาเข้าฝันอะไรได้ มันสิ่งที่สำคัญคือผู้รับทานต้องมีศีล